สบายดีเด้อพี่น้องจ้าสบายดีเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวแป๊บสวันเด้อ สบายดีตอนสวยจักหน่อยเนาะแล้วก็แล้วเวียกเนาะ แล้วก็สิไปนำหาแม่พี่น้อง ผู้น้ำน้องก็เต็มเบิ่มๆสำบายเนาะ เราตกน้องไว้อยู่เทิงไหนาแบบ เวลายามบ่มีน้ำก็คือจูบใส่ตะกร้าแล้วก็จูบใส่นาคือดำเลยเลยก็เป่งลงเรื่อยๆอันนี้เต่า หวดเต่าก็สำบายเลยเนาะ น้ำน้องก็ใกล้ๆนึง พ่ออยู่บ่แม่
โอ้จะขอจะหยาบแหละมาดึงเบิ้ง
มาดึงเบิ่งว่าซั่น เฮาก็เดียวว่าคนหลายเด้
โอ้ยบ่มีไฟมาเด้
ไผกระดำบ่
แล้วนี่ บ่มีหมู่ครับ เพราะว่าให้คนหลายๆเนี่ยแหละเขาเรียกว่าบ่มี
<laughs> ปาดคือกะคือยาวคืองามแต่ว่า
เอาอยู่ เนาะไปเงากันได้แล้ว
พ่ออยู่ไหมเฒ่า
เออบนพลอยบนหยาบนั่นเลย
โน่นน่ะพ่ออยู่บัดเทิงนั่นนะเพราะว่าขาดหัวโกน
เออเออ เดี๋ยวจักมัดเลยแม่
จัก จักได้จักมา
อีแม่ละมาแต่เช้าเติบ
โอ้เพิ่นเข้า
มีอีแม่แล้วกับปลาลานพากันลกสามคนทั้งเจ้าของนาค่ะ
สบายดีพี่น้องมาเด้อมาโลกาไพ่บ่ทันดำหน้าก็ได้
<laughs>
โลกามาเท่าแต่
มัดละสองบาทบ่หรือคู่ละห้า
ละฮะ
โอ้เดี๋ยวนี้คู่ละห้าเดี๋ยวพี่น้องแต่ก่อนนะคะเนาะ
มาแต่เช้าจะไปจักมัดแต่เช้าก็มัด
สมัยแต่กี้นะจ้างมัดละบาทสองบาทคู่ละห้าถือว่าแพงสุดเลยเด้
บ้านนะคุบ้านอิหยังก็ คู่ละแปดบาท
อยู่ไส
บ้านอัน
บ้านหนองวัด
เออทั้งพี่ละ คู่ละแปดบาทเขาอีร้อยว่า
โอ้ ผู้
โอ้ยกูอยากอยู่ใกล้ได้เนาะว่ะกูสิไปโลกเอาเขาบ่มีคน
<laughs> เนาะ คู่ละแปดบาทผู้โลกานะสองมัดก็ได้แปดบาทเพิ่นถือว่าจ้างแพงเติบนะ เดี๋ยวเราสิไปดึงกาเบิ่งก่อนนะ ว่ามันสิพลอยส่ำใดเนาะปีนี้บ่ทันได้ลกกาจักเทื่อนะคะมื้อทำอิฐของปีมื้อก่อนน่ะก็คือไปดำนานำเอื้อลอย
โหในทางเด้
เนาะ
จะได้กะแล้วนะ
ไปดึงเบิ่งค่ะไปใกล้ๆสิ
มาลองเบิ่ง
เอาสิบบาทก็พอดอกเนาะ <laughs>
ขนมจงหนึ่งบ่
เออ
แล้วบ่จุกคนน้ำจับ
โอ้ยเนาะ
น้ำขวดหนึ่งบ่เช้าบาทปองหนึ่งเพราะว่า
สนะหาให้มันจุบน้ำสนะโอ้ยมาหาเงินค่าน้ำก่อน
เออ ถ้าหาบาทคุณได้นำโคก
น้ำปั่นเหรอ <laughs> น้ำปั่นเพราะว่าเสาหาบาทอีกแล้วค่ะนะ
น้ำปั่นแท้ๆก็สิใช้อยู่ ก็ได้หาสิบบาท
นี่เลยจ้ะวิธีถอนกล้านะพี่น้อง
มันบ่จุบแล้วสิบบาท
นั่นเก้าบาทคือกันบ่
เก้าบาทให้ว่าสิบบาทเก้าบาทบ่มีสิบบาท
เออน่ะ
ว่าสิบบาทกับบ้าเขาคือที่เก้าบาทคือว่า
จากแล้วเฮาก็บ่ทันได้ซื้อกินจักเทื่อ
คันแบบปั้นแบบปั้นเอานะซะหา
แต่ว่า
โอ้ยแม่เฒ่าจะตกกะสามตานี่บ่
เออ
แต่ละปีเจ้าก็จกตกสามตานี่
ที่
เอามันสิพ่อหน้าบ่สะ
เออ
เออ
เบิดแล้วก็ยาเหรอ อยากยังเด้ บ่มีกะแล้วก็บ่ดำ
เจ้าสิย้ายใจ
ตั้งไว้ก่อนเลยค่ะนะ
เจ้าสิย้ายเอา
น้ำมันบ่เปลือง
มาลกกาเด้อพี่น้องจ้า ถุงมือกับบไดมีใส่เลยนะ แดดแดดดิ ห่อนยามสู้เฮาดำหน้าผัดแดดเนาะ
ผู้โลกบ่มแห้ง
คือผักฮโกะนั่นน่ะ หาสู้ๆก็บ่มา
ยังนะ
จ้าเข้าไปใช้เบิดคนก็ได้ เมื่อยบ่ แห้งแห้งไปทานโลกข้างตัวเอง
เมื่อนี้มันเหลวมันหลายมื้อ
งามได้กะ
เนาะ อยากได้มันขาด
แม่เจ้าแห้งก็ว่าหวานห่างกว่านี้
สายแล้วแม่เอ้ย
ห่างทำนี่แล้ว บัดตัวสามตาน้ำลังนี่มันเกาะเกาะกันบัดนี้
<laughs> ให้ฉันลูกกะคือพี่น้องเอ้ยบ่ได้กินดอก
แล้วเอาเบิดแล้วมันเป็นจุ่มก็ได้ โอ้โหมันยัง บ่ได้กินได้ได้เฮ็ดแน่ปีได้ก็ได้
เฮาโลกกะบ่ได้เด้อค่ะ โลกบ่ไหวอะ ก็พ่ออยู่เด้อค่ะ
กะมันอันอ่อนล่ำเลยโลกว่าเลยมันขาดมือ ขาล่ำกันหดุหลายสิ
อืมฉันดึงเสื้อละน้อยนะเนาะปะ มาร้านได้จักมัดแล้ว
โอ้ยแล้วมาตำลังไม่ได้เลยที่ที่เลย
ว่า
อือสร้าง
คือไวแท้วะ
เหมือนอะไร
เจ้าสิลงมือได้ปะ
จักกูก็พังไปเรื่อยๆนี่แหละ
ไปมื่ออื่นมาฮื้อหรอก
กูอยากลงบ่ได้กูก็ลงแหละ ท่านได้ไปบ่ายบ่กะ
ถ้าเฮาลงก่อนไปลงให้เฮาหน่อยเด้อ
กูสิโลกทั้งกลางคืน
เฮาก็ไปชอบมันชื่อในบ้านแห่งบ่ได้อันน่ะเบิ่งบ่ได้ดึงเบิ่ง
กูจะท่านได้บ่ายเบิ่ง
ช่องซื่อช่องกะ
ไหนแล้วเฮาก็สิมัดเด้ สรุปก็คือมื้อนี้พากันมาลกกาหับจ้างเด้อพี่น้อง ให้มันจุบน้ำจอกหนึ่งสิเมื่อค่ะมันสิจุบ ว่าเสียวสักสิบบาทก็พอแหละ
บอกคือหนักจอกสิบบาท
บ่กินน้ำเลย
เอาเครื่องจอกเลย
กินน้ำในกระติกนี่แหละ มันจะบ่ได้ชื่อ
บ่แซ่บเพราะว่า
นี่
ให้ปากซ่องนะเขาขายนะน้ำปั้นอัน ชานมชาเนมนะเขาปั้นทั้งน้ำแข็งไหน อันอยู่มา ในนาในตลาดนะบ่ปั้นน้ำแข็งนะ อยู่นอกพี่นะเขาปั้น
โอ้
มันตักตกโลด
ล้างมือเขียวบัดนี้แล้วอีแม่
โอ้
บ่ได้เอาทงมือบ่ทันได้ไปซื้ออิหยังซ้ำนะ
บ่ทันได้เตรียมแม่นบ่
หึ ว่ามื้อแลงยังสิไปซื้อ
ซื้อมาให้กูก็ใส่ทง ใส่
ยาก
ลูกกิ้วลูกกิ้วกับตอก
บ่คัก โอ้ยบ่กี้มันบ่ได้กี้
ไม่เถอะเป็นเม็ดขาวทางเจ็บอีกแล้ว
บ่คักเฮาน่ะแล้วเลย
ยังลูก
บ่ได้ใส่น้ำหมู่ดอก
ธรรมชาตินะลูก
นั่งงอมงอมอยู่เพื่อสิได้มัดหนึ่งเขานะ
โอ้ยจักไผละไม่เฒ่านี่ก็ยังบ่ได้ฮอดฮอดสี่สิบเด้อนี่
เกลียดเกลียดนะ
<laughs> แม่นบ่
เออ ไปหาหมู่บ่ลกซอยน่ะพอได้อันนั้นแน่
ลูกไปเรื่อย ถ้ามันบ่แดดก็ไข่เนี่ยอยู่ มันแดดกูก็บ่อยากไหวเฮาได้ไหน
มันแดดเลย
บ่มีไผสู้ได้เลยแดดๆเห็นเนาะ
เดี๋ยว
มันเมื่อยมันแหม
ขนาดนอนอยู่ห่มก็เห็นบ่มือนะเหือย่อยเหือย่าง
แบบมันอึกกระทึกเขาโลด
แม่นเนี่ย
ใส่แล้วนะจูงเอาเดินไปเด้อ ก็ไพ่สโลดว่ะ
<laughs>
โอ้ยรถลูกอีหานี่ฉันมาดังแท้รถแล้วเขาบ่ได้ลาซ้ำ
อืม
เขาบอกว่ารถบักหานี่บ่
บ่ได้แล้ว
ยามคนด่าแล้วมีแต่ด่าพ่อด่าแม่ก่อนนะคะพี่น้องเอ้ย
โอ้ อืม กระโอ้ยลูกอีหานี่
เธอก็ยอมแล้วขนาดแล้ว
โย่เขาบ่ได้ด่าเด้อเด้อบักดังเปิดๆเดี๋ยวเขาด่าแม่อยู่เฮือนพี่
<laughs>
ยอม นี่ก็ได้กันเขาบ่พังก็คือเก่า
อืมอืม แต่จะเลาะซื่อ
แล้วนะทุกคนดูสิมัดก้าเฮา มัดแรกของปีเลยเด้อนี่นะสิบอกคือ
ได้หมัดแล้วบ่
ได้มัดหนึ่ง
แน่
มาถึง <laughs> ปลาด้านมันได้สองมัดแล้วบ่
โอ้
เออที่ไป
ถ้าเดี๋ยวพอมัด
ที่ไปซาปลาน
ชุมเจ้าเฮ็ดอันใดชุมเจ้าคือไวบ่บอกเขาหน่อยนะ
ไว้ใจ อย่าไว้
ก้าน่ะสิพ่อยซ้ำได้ก็สร้างขั้นมือเด้ บ่ค่อยได้ลกได้ฮอดหกเจ็ดสิบจักเทื่อเด้เฮา ตอกโป่งน่ะได้สามสิบมัด มันบ่ได้มันเป็นหยัง
ลงขาบแรงกะ เขามือก็ร้อยฝ่ายผู้ได้กู
ตี
กระดาษละกะเราน่ะลกเนี้ย
วันน้องคุณในรถตะวันนี่โอ้วันนี้ให้ได้สามสิบ เช้านี้ยังไม่ได้ฮอดเช้านะ นี่จุบนะนี่ก็ได้สิบปลาย
อุกอ่างเด้เนาะ
อืม
บัดผู้ไวก็ไวแท้
เฮ็ดจำได้เฮ็ดจำนี่แหละดำไปนี่แหละ
เนาะ
ขายงัวพอได้ซื้อพันห้อยเลี้ยงงัวตัว
โอ้
ไปเฮ็ดให้มันเหนื่อยยังวะ
เนาะมีความเป็นไปได้สูง
เออ
อีแม่นี่ได้สักคือเฮ็ดหน้าเพิ่ม
หวานมันบ่ได้ขายน้ำหมูแล้วเนาะไม่ได้กินให้ก็เลยเพิ่มขึ้นหรอวะ
น่ะ
อืม
บัดแม่สวรรค์ประเทศดาเพิ่มเด้อพี่น้อง
หมูขายแซ่ๆก็บ่ได้ขายหรือไม่ได้กิน ก็ยังอยากเบิดเลยไม่ได้กินก็ได้
สละอุก
ไก่แน่คนแน่หมาแน่เพราะว่า
เทศอามาน่ะตัวเดียวนั่น
ว่า อันคัน
อย่านับมันเลย
เป็ดไก่ก็กินหลายซ้ำคนกิน โง่ย
หากเลี้ยงเป็ดนะบ่ได้กินดอกค่ะเลี้ยงให้ม้ากิน
เห็นบ่ได้ขายบ่หมากินเบิดเลย
ตั้งแต่เลี้ยงเป็ดมาถ้าได้กินจักโต
อันไก่ก็มาเนี่ยกินแรกกว่าคน
อืม
เอาคันเข้ามาน่ะเกลือไก่กับถั่วงุ้มหัวพุ่นน่ะ
ข้าวเปลือกอีก
บ่ได้เอาเข้ามาเลยข้าวสารนี่แหละ
เห็นชุดตาจะทำได้หรอก
เขาเขากากเพิ่นบ่สิแตกได้
ห้อยเขาตักเขากากลงมาว่านน้ำได้อย่างเดียวนี่เมื่อวานนี่ตักเมื่อวานนี่แหละ
ไก่น่ะ บ่จะกินเฮ้ย
แต่ยังมีข้าวสารปนอีกอยู่ดอก ใครแน่บ่ได้เอาเต็มถ้วย ข้าวเปลือกก็เต็มถ้วยข้าวสารก็บ่เต็ม
ฮอดยามลงไห้ลงนาแล้วผู้ใดกระดำหน้าเบิดแล้วจ้าแล้วเป็นธงก็มีบางคนนะแต่ว่าเฮาทันได้ดำเทื่อนะ
ห่วย
ว่านเงินลงน่ะบ่ได้ยากได้ชองมื้อ
มันสิมีคนมาบ่ล่ะคันเฮาว่าน
บ่มี
น่ะ
เขากระดำ ของเขาหว่านตอนคนบ่ทันดำ
ว่านไว้หลายๆกูสิไปเก็บ
<laughs>
บ้านไม่สิเก็บน่ะ เขาบ่ไปดำหน้า
เก็บบ่ทันก็เป็นเวรเดี๋ยวเก็บ
ผู้ใดตกกาก่อนกะกายาวได้ดำก่อนกะโชคดีไปเนาะเวลาจ้างคนก็มีคนไปดำให้เด้ ถ้าเฮ็ดพร้อมกันก็บ่มีไผไปให้พี่น้อง
เออไผก็อยากเฮ็ดทางไฟของมันย่านบ่ทันน้ำทันในเฮ้ย
แม่น
เขาจะไปดำทั้งหมู่น้ำก็สิเบิดบาดนี้
ดำเองแล้วก็ค่อยเฮ็ดไปหั่นแหละเนาะ
เออแต่เมื่อละให้มันก็ยับเข้า
ถ้าได้ดำนั้นบ่ได้ค่อยแล้วเมาแม่มจน จนเพลนจนเที่ยงไปแล้วจนได้ขึ้น
โพดได้ชูระดับหน้าจนเที่ยงจนบ่าย
อีแม่ได้ปะเออเขาลงก็ลงแต่เช้า
เอาเลยนะไปเอาเลยนะ
อือฮัลโหลกับกูประท่านลูกหนึ่งเข้าไปเลย โทษห่า
บัดขึ้นบัดขึ้นน้ำหลัง
บ่แล้วอย่างที่แต่บ่ไหว
อือ
บัดเฮ็ดยังก็เป็นตังรวยแถวๆบ่พอปานนั้นบ่เฮ็ดได้พอปานใดเด้
เออกันจำนั้นได้แล้วเฮ้ยเนาะ
กูเราไปลงแต่เช้าได้เดียนกูยาแล้ว
เน่าขยะแล้ว
เช้านั่น
ย่าละบ่
โอ้ยครับ
โอ้ยเพื่อที่จับงัวผูกนะอีกหนึ่งเขาแล้วก็เฮ็ดกินลูกตะเดิกนะกะว่านเข่าให้เป็ดให้ไก่ก็จับงัวผูกอีกแล้วบัดนี้
ดำหน้านี่นอนบ่อิ่มดอกค่ะแจ้งไว้ไว้
นอนจับผูกผู้เมียมันกินข้าวเช้าแน่คือจังมาปล่อย
ผ่านย่างขึ้นมาและคันดับไก่คันอยู่ใกล้นะคะนี้
ไก่ก็ย่างขึ้นมาเห็นแล้วเฮ้ย
บัดไปไก่จะกาเพื่อที่ย่างขึ้นมาหอดงัว
เพราะ
อยากขาด
ไก่ก็ย่างขึ้นมาเห็นแล้วเขาบ่ได้ปล่อยแต่เช้า
เนาะแม่เนาะ
อยู่ในน้ำนั้นมันจะขาดหัวโกง
ขาดแต่ทั้งขอกขอก
อืม สงสัยมันรีบ
ปาดมานั่งเติ้งเฮิงนะห้าบาทกับท่านได้เดี๋ยวนี้นะ
มันก็ได้มัดหนึ่งบ่
อืม มันก็อยากโพดนะอยู่
มันเช้าจะเอาแต่เช้าดิ
ไปเรื่อย
จักเช้าจักไว้แล้วนั่งตั้งโลกคนน่ะโลกกะกะ <laughs> บ่แลอยากได้หลาย
ๆแม่นบ่แล้วนั่งตั้งบ่
หัว
เจ้าก็ยังนั่งอยู่ อืม
ได้ก็ย่อยเจ้ารุ่น
ขับโกโก้เพราะว่าเพื่อที่ได้ต่ำหนึ่ง
เจ้ารุ่นเพราะว่า ให้เขาลืมตั้งนะว่าขึ้นเอาให้
ว่าจะซื้อตั้งมา เอาเมื่อโกโก้กะนั่ง
เออ
เมื่อนั่งกะลูกเอาอยู่หันแล้วเฮ้ย
แนวมันแหละ ผมสอนได้ นั่งลูกก้าได้ตามเพลงคนนี้นะ
จำมันได้แล้ว ก็ใครก็นอนอยู่หรอวะดึงไปเรื่อย
อืม
เฮียเราได้ท้องโลกคือมัน
อืม
เสียขาอะไร
คากับเขาคาไปนัว
ๆซื้ออาหารมาไว้เลยเนาะ
สีดำหน้าแล้วก็เตรียมแนวอยู่แนวกินไว้นะคะ
มาม่าปลากระป๋องไข่เพราะว่า
เปลือกเนี่ยกินได้ดับหน้านะ
เพราะว่าเฮาไปดำหน้าเฮาดำหน้าเฮาบ่ได้หาหยังเด้
เที่ยวซื้อนะกินนะ เปลืองเงิน
โอ้ยเฮ็ดเวียกเคยเขาบ่เฮ็ดเวียกยังว่าเฮาไปหาพอได้กินมันก็บ่ได้สู้ซื้อ สิไปหาหยังอยากเฮ็ดเวียก อยากบ่อยากก็กินแล้วซื้อมาไว้เลย
มันหมูเหรบ่ได้กิน เนี่ย
หมูหน้าก็ขาดหมู หมูน่ะอาหารหลักประจำบ่ได้ขาดหมู มันก็เบิด
เมื่อผู้ที่กินเนี่ยมันบ่อยากกินนะ
อืม
มันกินยากมันกินบ่คือกัน มันกินน้ำเดียวแล้วมันยาก
ครับ
โอ้
ส่วนลายก็พาดหนึ่งแดงสุดนึงว่า มื้อนี้ก็กินข้าวหุงแต่คืนน่ะก็ได้ข้าวนะ
ลูกว่าจะสิเขาเรียกกันยังเนี่ย จักบ่ทันมีว่านเล่นกับตำหูก่อน เขาขางัวอยู่กูหาบ่ปอกมัน
ใช่ค่ะ
ทูนขาว่าน
เออดำหน้าจะทำให้กับขาดูเลย
อันพอสิว่าอันนี้กินข้าวหุงก็กินแต่อาหารใครว่ากินข้าวหุงซื่อๆหุงใส่เกลือแล้วก็กินชะลุน
เอ้า
บ่มีแห้งเลย
มันเป็นอะไรคือกินแล้วนั่น
ฮะ นะก็กินแนวนี้แล้วจะกินได้ได้
มันบ่อยากอิหยังบ่
อืม กินแต่ข้าวหุงนะกับเกลือนะกินแล้วแล้วก็แล้ว
แต่เก่าน้ำมักหุงข้าวใส่บักพร้าวเนาะ
กูคันหุงแล้วกูต้อยบักข้าวน้ำตาล
อืม
ใส่น้ำตาลอีแม่เฒ่ามักเฮ็ดให้เฮากินเด้อนี่
อืม
มันหอม
กูเฮ็ดนั่นนั่นคันกูหุงข้าวนี่กูลงทุนต้อยบักข้าวลูก
กินแล้วก็เป็นวินละบัด บ่ได้เฮ็ดกินแต่เหิงแล้วเนาะแม่ ตะกี้อยู่ในอีแม่เฒ่าแล้วพากินข้าวในดูๆเลย หุงข้าวใส่กะทินะพี่น้องใส่น้ำตาลแซ่บบักคัก
แนวมันเลย
เฮ้ยกูหุงว่าให้แม่จะทักมา กินแม่ทะลวยมา กินบ่ข้าวหุง ใส่น้ำตาลใส่มะพร้าวมาเบิ่งดู พากันกินสามเถา
ได้สองมัดแล้วจ้า พอ
บอกว่าน่ะจะหุงว่าอยู่เขากินเพราะแล้วมันบูดนะ
โอ้แดดแห้ง โลกะซองมัดเราคือมาโดนปันนี่เนาะ และพี่น้องจ้าเดี๋ยวสิขออนุญาตลาก่อนเด้อบัดนี้ ขอบใจเบอร์สุขุสุคนที่ติดตามและก็เป็นกำลังใจให้บ่าวแป๊บสวรรค์เด้อพี่น้อง เนาะ
เราสองมัดนะ
โปรดติดตามตอนต่อไป ลาแล้วจ้าสบายดีเด้
ซอยพี่น้องเอ้ยสบายดีพี่น้อง
อ
เดี๋ยวช่องมุก
สบายดี ซอยก็ได้ช่องมกหนึ่งสิได้บ่